สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับเขางงอีกแล้วนะครับ วันนี้เขางงจะพาเพื่อนๆไปทำตัวละครหุ่นจากเศษกระดาษรีไซเคิล เราไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูเติ่งสุจิตราประเสริฐค่ะ จากคณะพระจันทร์พเนจรและการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด วันนี้ครูเติ่งจะพาเด็กๆมาทำหุ่นจากกระดาษรีไซเคิลกันนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้ครูจะพาเด็กๆทำตัวละครอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค เฉลยเลยละกัน วันนี้นะคะครูจะพาทำตัวละครเจ้าหญิงแมวเหมียวมาจากนิทานเรื่องโรงเรียนป่าหันษานะคะ ในชื่อตอนว่าเจ้าหญิงแมวเหมียวนั่นเอง อ่าเด็กๆพร้อมหรือยัง ใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น โอ้โห ยกมือแย่งกันใหญ่เลย ถ้างั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะ อุปกรณ์สำหรับทำหุ่นกระดาษรีไซเคิลมีดังนี้นะคะ กระดาษลัง ก็กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ หรือว่านิตยสารต่างๆที่เราไม่ใช้แล้ว กระดาษเทาขาว กระดาษเทาขาวไว้สำหรับทำ pattern ชุดหุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็ผ้าหลากหลายสีเอาไว้ทำชุดหุ่นนะคะ ไม้บรรทัด ดินสอ ปากกาเมจิกสีต่างๆ มีกรรไกรนะคะสำหรับตัดผ้า แล้วก็กรรไกรสำหรับตัดกระดาษ คัตเตอร์ เทปกาวหนังไก่นะคะ ไส้ปืนกาว แล้วก็ปืนกาว และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือภาพต้นแบบของการทำหุ่นกระดาษครั้งนี้ก็คือเจ้าหญิงแมวเหมียวนะคะ โอเค เด็กๆได้รู้จักกับอุปกรณ์กันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำหุ่นจากเศษวัสดุรีไซเคิลกันค่ะ หุ่นที่เราจะทำวันนี้ก็ประเภทของหุ่นก็คือเป็นหุ่นมือนะคะ ก็คือลักษณะของชุดเราก็จะใช้ นิ้วทั้งห้านิ้ว ทาบลงไปบนกระดาษแข็งแบบนี้นะคะ แล้วก็ร่างตามรูปทรงของมือของเราได้เลยนะคะ ก็คือ เวลาเราเวลาเราเล่นนิ้วนิ้วก้อยนิ้วนางจะอยู่ ด้วยกัน แล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางจะอยู่ตรงกลางเป็นหัว นิ้วหัวนิ้วหัวแม่มือก็จะอยู่ อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นมือ ซ้ายขวาของหุ่นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมา ประกบใส่ผ้าเป็นผืนแบบนี้ ปุ๊บ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูนะคะก็ ใช้ดินสอล่าง ตามขอบนี้ได้เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นก็นำไป สามารถเย็บมือก็ได้หรือว่าเย็บจักรได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนกลับด้านเราก็จะคลิป เราก็จะใช้กรรไกรตัดใช่ไหมคะแล้วเราก็จะตัดประมาณนี้เพื่อให้ กลับด้านได้ง่ายขึ้น ตัดจนรอบปุ๊บแล้วเราก็ จะกลับด้านแบบนี้ นี่นะคะ ไหนเราลองทดสอบนะคะว่าที่เราทำไว้อ่าโอเค มือเราก็จะเป็นแบบนี้ นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะจะออกมาตรงหัวเขาแล้วก็นิ้วนางกับนิ้วก้อยก็จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นนิ้วโป้งก็จะเป็นมือซ้ายขวาของหุ่น โอเค เราได้ตัวของหุ่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำหัวกันค่ะ หัวแมวนะคะก็คือเราก็จะทำ รูปทรงตามแบบเลยนะคะ เราก็จะใช้มือของเราที่ วัดทำตัวแมวทำชุดแมวเมื่อกี้นะคะซึ่งเราจะใช้สองนิ้วนี้เราจะใช้นิ้วกลางและนิ้วนางนะคะ ในการวัดขนาดเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะหรือว่าเด็กๆก็คว่ำอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไม้บรรทัดมาวัด ความยาวประมาณสามนิ้ว อ่า เสร็จแล้วเราก็ขีดลงไปที่ กระดาษลังเลยค่ะ สามนิ้ว อันนี้คือความกว้างนะคะ ไม่ใช่ความยาวเนาะเมื่อกี้ครูพูดผิด ความกว้างประมาณสามนิ้วนะคะแล้วก็ความยาวที่เวลาเราม้วน ม้วนแล้วก็สามารถสอดนิ้วเข้าไปได้ก็ให้ประมาณสักสี่นิ้วละกัน อ่าสี่นิ้ว โอเค ซึ่งกระดาษลังเราจะใช้เท่านี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะ บี้แบบนี้ ให้เด็กๆช่วยกันใช้นิ้วโป้งสองนิ้วสองข้าง กดแบบนี้เลยนี่เป็นการฝึก บริหารนิ้วหัวแม่มือไปด้วยนะคะเด็กๆอ่า เรากดๆแล้วก็เขากระดาษก็จะมีความนุ่มและนิ่มขึ้นทำให้เราม้วนง่ายขึ้นนะคะอย่างนี้เออ ก็จะโค้งฟุบเสร็จแล้วเราก็ เอามาต่อกันแบบนี้ ทีนี้เราลอง ใช้นิ้วของเราสอดเข้าไปดูว่าพอดีไหม ใช้ดินสอ มาร์กไว้ ปืนกาวที่เราเสียบไว้แล้วนะคะอันนี้คือจะร้อนนะคะเป็นไฟฟ้า ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย ติดให้นะคะอันนี้อันตรายพอสมควร ถ้าไม่ใช้ปืนกาวก็ใช้เทปพันเลยก็ได้นะคะพันหลวมๆนี่นะคะเราได้คอแล้วต่อไปเราก็นำกระดาษ หนังสือพิมพ์ นี่นะคะที่ครูฉีกไว้แล้ว นี้เราก็จะฉีกเป็น ชิ้นๆไว้นะคะ อันนี้เด็กๆสามารถฉีกกันไว้ได้เลย ขยำ ชิ้นใหญ่นี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป กับแกนคอที่เราปั้นไว้ที่เราทำไว้ นี่นะคะ ปั้นให้เขาเป็น ให้เป็นวงกลม แล้วก็ติดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า รูปทรงจะได้แบบตามแบบของเรานะคะ เดี๋ยวนะคะเราก็ทำรูปทรงให้มัน กลมเป็นหัวก่อนแล้วเราค่อยเพิ่มตรง ขนตรงนี้นะคะตรงสามเหลี่ยมตรงนี้สองข้างซ้ายขวา เดี๋ยวเราจะเพิ่มสามเหลี่ยมซ้ายขวา เราก็จะใช้ เราก็ขยำหนังสือพิมพ์นี่แหละ ให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม เป็นแนวไปก่อนนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยต่อไปหู การทำหุ่นประเภทนี้ก็จะทำให้เด็กๆได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะได้ใช้มือเยอะขึ้น ได้แล้ว ทีนี้เราจะมาตกแต่งหัวน้องแมวกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนการตกแต่งเราจะวาดตาม เราจะวาดตามแบบของเราเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวใช้ดินสอล่างดูก่อน เพื่อความ แน่ใจนะคะ เราก็สามารถตกแต่งขนได้ตามใจชอบนะคะ เรียบร้อยแล้ว แมวน้อยเจ้าหญิงแมวน้อย เหมือนไหมเหมือนต้นแบบไหม ติ๊ง โอเคต่อไปเราก็จะนำมา ประกอบกันนะคะ ประกอบร่าง อุ๊ย อุ๊ย โอเคเราได้หัวแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดให้เขา ที่เราเย็บไว้แล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองก่อนเนาะแล้วก็จะก็จะ เอาคอเข้าไปข้างในแบบนี้ ให้ผ้าอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ
จบไปแล้วนะครับกับการทำหุ่นจากกระดาษรีไซเคิลจากนิทานเรื่องโรงเรียนป่าหันษาและอย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปทางช่องเพจ Facebook พลังจิ๋วไม่ง้อจอและช่อง YouTube พลังจิ๋วไม่ง้อจอกันด้วยนะครับวันนี้เขางงขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย